พี่เต๋อแพลวมีข่าวดีจะบอก
ข่าวดีอะไรเหรอพาว
แพลวท้อง
ฮัลโหลใครครับ
ฮัลโหลพี่เต๋อหลินท้องอ่ะ
นี่เงินล้านหนึ่ง ไปเอาออกซะ คุณก็รู้นี่ ว่าผมมีครอบครัวอยู่แล้ว
พี่เต๋อแพลวมีข่าวดีจะบอก
ข่าวดีอะไรเหรอพาว
แพลวท้อง
พาวไม่ต้องมาพูดให้พี่ดีใจหน่อยหรอกนะ
แพลวพูดจริงๆไม่เชื่อพี่ก็ดูนี่สิ
แพลวท้องจริงด้วย5 ปีที่พี่รอคอย ในที่สุด เราก็มีลูกกันแล้วแพลว ฮัลโหลใครครับ
ฮัลโหลพี่เต๋อหลินท้องอ่ะ
ท้อง
ออกมาเจอหลินที่สวนสาธารณะด่วน
จะเป็นลูกของผมได้ไง เรานอนกันมาแค่ครั้งเดียว อีกอย่างผมก็ป้องกันด้วย
จะไปรู้ได้ยังไงฉันไม่ได้นอนกับใครมาเป็นปีๆแล้วนอกจากคุณน่ะ
นี่เงินล้านหนึ่ง ไปเอาออกซะ ขอโทษด้วยนะ ที่ต้องทำแบบนี้ คุณก็รู้นี่ ว่าผมมีครอบครัวอยู่แล้ว
ก็ได้ ถ้าคุณต้องการแบบนี้อะ
ค่อยๆนะ ระวังหน่อย
แหมพี่เต๋ออะไรจะขนาดนั้นเนี่ย
ก็หมอบอกว่าเดือนแรกถึงเดือน3เนี่ย ต้องระวังหน่อย พี่ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ
เวอร์ไปละ
เดี๋ยวพี่ไปเอานมมาให้นะ อ่ะ
บอสคะ คนที่ชื่อหลินมาหาค่ะ
หลิน
ค่ะ ขอตัวนะคะ
คุณรู้จักบริษัทผมได้ไง
ฉันก็ถามเพื่อนของคุณมาไง
แล้วคุณมาหาผมอีกทำไม เงินผมก็ให้ไปแล้วนี่
คือฉันคิดว่าฉันจะไม่เอาเด็กออกอะค่ะ
ทำไม เงินที่ผมให้ไปมันไม่พอเหรอ ต้องการเท่าไหร่ก็พูดมา
ทำไมคุณพูดจาดูถูกกันแบบนี้อะฉันไม่ใช่ผู้หญิงอย่างว่านะ หมอบอกว่าถ้าฉันเอาเด็กออกไปแล้วอะฉันจะไม่สามารถมีลูกได้อีก ฉันไม่อยากจะเสียโอกาสนี้อะ ฉันรู้ว่าคุณมีครอบครัวแล้ว แต่ฉันก็อุ้มท้องลูกของคุณอยู่เหมือนกันน่ะในนี้ก็มีสายเลือดของคุณ คุณควรจะรับผิดชอบในส่วนนี้นะ
ผมก็รับผิดชอบไปแล้วไง คุณต้องการอะไรอีก
ก็ต้องการให้คุณทำหน้าที่พ่อไง ถึงฉันจะอยู่แบบหลบๆซ่อนๆฉันก็ยอม ฉันไม่ได้จะขอเงิน ขอแค่นี้มันมากเกินไปเหรอ ตอนนี้ฉันอยู่ที่หน้าบ้านคุณแล้วอะ ถ้าคุณไม่ลงมาเดี๋ยวฉันจะเข้าไปเอง
ได้ เดี๋ยวผมลงไป
พี่เต๋อ มีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่มีธุระนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ คุณคิดจะทำบ้าอะไรเนี่ย
ก็คุณสัญญากับฉันไว้นี่ว่าจะส่งฉันไปฝากครรภ์น่ะ
คุณมาหาผมถึงบ้านอยากให้ครอบครัวผมแตกแยกใช่ไหม
ไม่ใช่นะหลินแค่
พอ ขึ้นรถ
เมื่อกี้พี่เต๋อได้ยินที่หมอบอกไหมคะ หมอบอกว่าลูกของเราแข็งแรงมาก
ถ้าพี่ไม่อยู่อ่ะ ลินก็ดูแลตัวเองดีๆนะ แพลว แพลว
เราหย่ากันเถอะ
พี่เตรียมใจไว้แล้ว ว่าถ้าแพลวรู้ แพลวก็คงไม่ให้อภัยพี่ พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น บ้าน รถ และทรัพย์สินทั้งหมด พี่ยกให้กับแพลว ดูแลตัวเองดีๆนะ
ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว ยังไงคุณก็ต้องรับผิดชอบน้องสาวผม คุณไปหย่ากับเมียคุณแล้วมาขอน้องสาวผมแต่งงานซะ
ผมหย่าเขาแล้วครับ ทรัพย์สินทั้งหมด ผมก็ยกให้เขาแล้ว ตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้วครับ
นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย ลิน ตอนนี้มันไม่เหลืออะไรแล้ว ต่อไปมันจะดูแลแกแล้วก็ลูกแกได้ยังไง งั้นเอางี้ แกกลับไปขอส่วนแบ่งเมียแกมาครึ่งหนึ่ง
ทุกอย่าง ผมเป็นคนทำมันพังเอง เขาสมควรที่จะได้รับ
นี่มึงทำบ้าอะไรเนี่ย
คุณจะให้ผมเป็นพ่อของลูก ผมทำให้ได้ แต่ผมไม่มีวันให้ใจคุณหรอก ผมรักแค่แพรคนเดียว
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันขอแค่ลูกของฉันมีพ่อ แค่นี้ฉันก็ยอม